สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้จะพอดีคุณฝ้ายถามมานะครับว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเราทำเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมีสินค้าให้ลูกค้าเลือกก่อนนะ พอเลือกเสร็จแล้วก็ไปที่ประเทศของเขาเนาะ พอไปที่ประเทศของเขาแล้วนะครับ ก็พอคลิกไปที่ประเทศเนี่ยก็จะมีสินค้า หรือว่าโปรโมชั่นของประเทศนั้นๆนะครับ เป็นยังไงนะครับผมก็ทำมาให้ดูคร่าวๆนะครับ เป็นแบบนี้เนาะ อย่างแรกนะครับให้เราไปทำการสร้างเพจมาก่อนนะครับ ในกรณีนี้ก็คือเป็นเพจทั้งหมดเลยเนาะ อย่างแรกก็คือในส่วนของตัว Product นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับช่วงแรกตรงนี้นะครับ ก็คือมีสินค้าให้เลือกก่อนนะครับ อันนี้สมมุติว่ามาเป็น 6 รายการนะครับ ก็ทำไปแบบนี้เนาะ จากนั้นนะครับ พอเราคลิกเข้าไปที่ในส่วนของตัวสินค้าแล้วนะครับ ก็จะมาในส่วนของตัวให้เลือก ประเทศนะครับ ที่ต้องการจะ ซื้อนะครับ หรือว่าประเทศที่ลูกค้าอยู่นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เรากดคลิกเลือกไปแล้วเนะประเทศนะครับ แล้วก็จะมาในส่วนของประเทศนั้นๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Product and Promotion นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถให้คลิกไปนะครับ แล้วก็ไปอยู่ในส่วนของตัวสินค้า ได้นะครับ แต่คำถามของผมก็คือว่าในกรณีถ้าสมมุติว่า จริงๆแล้ว Product เราก็มีอยู่ประมาณ 6 ตัวเนาะ แต่ต่างกันตรงแค่โปรโมชั่นอย่างเดียวหรือเปล่าครับ หรือว่ายังไงเอ่ย นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าทำแบบนี้ทำได้นะครับ ก็คือสามารถให้ลูกค้าเลือกแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยถ้าสมมุติบอกว่า สินค้าแต่ละประเทศเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะต้องทำเป็นสินค้าใหม่ขึ้นมา แล้วก็ให้เราทำการคลิกลิงก์ไปที่สินค้านั้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะ sample ให้ดูนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนาะ preview นะครับ พอตอนที่ลูกค้านะครับเข้ามานะครับ สมมุติว่าเลือกสินค้านี้นะครับ เขาก็จะเข้าสู่ในส่วนของการเลือก ในส่วนของตัวประเทศเขานะครับ ผมก็เลือกเป็น country นะครับ แบบนี้ พอเลือกประเทศเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะมีบอกว่าประเทศนั้นๆนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ เช่น สมมุติว่าผมเลือกอันนี้เลยเนาะ เขาก็จะไปในส่วนของตัว สินค้านะครับ สินค้าเลยก็สามารถกด Add to Cart ได้ อันนี้เป็นแบบปกติอยู่แล้ว แต่ถามว่าถ้าสมมุติว่าเป็นประเทศอื่นนะครับ แล้วราคาไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องมาสร้างเป็นสินค้าใหม่ขึ้นมา หรือเป็นโปรโมชั่นแพ็คนั้นๆ แล้วก็ทำการลิงก์เองนะครับ อีกอันนึงก็คือในส่วนของตัวอธิบายเป็นในส่วนของตัวรูปแบบ sitemap นะครับ ก็คือ อันนี้เป็นหน้าของสินค้าของเรานะครับ หน้าของ Product 2 นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีสินค้าอยู่ทั้งหมด 6 รายการเนาะ ตามที่แจ้งมา ตามที่วาดมานะครับ 6 รายการเนาะ เสร็จแล้วแต่ละหน้านะครับของสินค้าแต่ละหน้าเนี่ยเข้าไปจะต้องเจอในส่วนของตัวประเทศนะครับ ก็จะให้เลือกประเทศแบบนี้นะครับ พอสมมุติว่าเลือกประเทศหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ทำมาแค่อันเดียวเนาะ จะได้ไม่ต้องทำทุกอันนะครับ สมมุติว่าเลือกมาประเทศอันนึงแล้วนะครับ แต่ละอันเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นของเขาเอง นะครับ อาจจะมี 2 อัน อันเดียวอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็พอคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะไปในส่วนของตัว Product นะครับ หรือว่าตัวสินค้าทำการสั่งซื้อ นะครับ ดังนั้นนะครับหน้าเพจที่เราจะสร้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือในส่วนของตัว สินค้า 1 อย่างเดียวนะครับนี่ก็คือจะมีหน้าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ อาจจะต้องลองดูก่อนนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ลองวาดเป็นแผนผังออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ทำเป็นผังให้ดูนะครับว่ามันจะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้แล้วนะครับ สินค้าของตัวนี้อาจจะเป็นสินค้าตัวเดียวกับตัวนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่เรากำหนดนะครับ ก็ลองวาดออกมาดูก่อนนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ